คำว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าสื่อถึงอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเขาหมายความว่ายังไงนะครับนะทั้งที่เรื่องราวต่างๆนะครับ เรื่องเก่าความหลังมันก็ผ่านมาหมดแล้วนะครับ แต่มันมายุคปัจจุบันนะครับนะบางทีก็ อาจจะรื้อฟื้นนะครับ เรื่องราวความทรงจำอะไรต่างๆนะครับ เราไม่รู้เราไม่ยุ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองอะไร เราไม่ยุ่งนะครับ ไม่พูดนะแต่นะครับจะมาเน้นหัวข้อคำว่านะครับที่ไปเห็นในโซเชียลเขาเขียนคำว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับ คล้ายๆว่าเขาไม่ได้เจาะจงตรงไหนนะครับเขาเจาะจงคำว่าทหารนะครับ สวัสดีครับ นะก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เราเดินลาดตระเวนมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้อยู่กลางป่านะครับ ก็พักนะครับ พักเหนื่อยนะหายเหนื่อยแล้วก็ไปต่อ เพราะว่าเราทำงานตลอดนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนนะครับ ก็ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็เข้าเวรหลังจากออกเวรก็ได้พักผ่อนนิดหน่อย แล้วก็ออกปฏิบัติงานเลยนะครับ เพราะว่างานเรามันก็ สำคัญนะครับในการปฏิบัตินะครับ คุ้มครองพื้นที่นะครับ คุ้มครองเป้าหมายอ่อนแอนะครับ เรื่องราวต่างๆนะเราก็ทำอยู่ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดวันอะไรที่เรา ทำกันนะครับ ที่หลายๆ คนหยุดนะครับ เราไม่ได้หยุดนะเราทำตลอดนะครับ 24 ชั่วโมงจะมีกอง คล้ายๆว่าเป็นชปนะครับ ชุดปฏิบัติการที่สับเปลี่ยนกันไปนะครับ ชุดนี้ไปทำข้างนอกนะผมก็ได้พักเข้าเวรข้างในนะครับ แล้วก็ มันก็จะมีการเปลี่ยนเป็นห้วงเวลานะครับ เป็นระยะเวลาระยะวันนะครับ ในการปฏิบัติงาน นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนะหลายๆคนอาจจะนะครับยังไม่เข้าใจนะครับ หลายๆ คนก็ทำเป็นเพจขึ้นมานะครับ ในการโจมตีทหารนะครับนะผมก็นะไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องแบบนี้นะครับ แต่เมื่อเห็นแล้วนะครับนะรู้สึกนะมันรู้สึกยังไงอะนะครับ บางทีก็เอาไปทำเป็นกระเป๋า บางทีก็เอาไปทำเป็นเสื้อนะครับ พิมพ์คำว่าทหารมีไว้ทำไม เราก็ไม่รู้ว่าสื่อถึงอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเขาหมายความว่ายังไงนะครับนะทั้งที่เรื่องราวต่างๆนะครับ เรื่องเก่าความหลังมันก็ผ่านมาหมดแล้วนะครับ แต่มันมายุคปัจจุบันนะครับนะบางทีก็ อาจจะรื้อฟื้นนะครับ เรื่องราวความทรงจำอะไรต่างๆนะครับ เราไม่รู้เราไม่ยุ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองอะไร เราไม่ยุ่งนะครับ ไม่พูดนะแต่นะครับจะมาเน้นหัวข้อคำว่านะครับที่ไปเห็นในโซเชียลเขาเขียนคำว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับ คล้ายๆว่าเขาไม่ได้เจาะจงตรงไหนนะครับเขาเจาะจงคำว่าทหารนะครับนะทหารมีไว้ทำไมพี่
มีไว้ช่วยเหลือประชาชน
ช่วยเหลือประชาชนนะครับ
เวลาประชาชนตกทุกข์ได้ยาก
นะเดือดร้อนอะไรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยนะครับ
น้ำท่วม
ทุกอย่างนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการเข้าช่วยเหลือแม้กระทั่งนะครับ ปกป้องนะครับพื้นที่
ประชาธิปไตย
นะครับปกป้องอธิปไตยปกป้องพื้นดินนะครับปกป้องประเทศนะครับความมั่นคงนะครับไม่ให้ใครมาลุกลามไม่ให้ใครมาแบ่งแยกดินแดนนะครับหรือว่า นะครับไม่ให้ใครมา พยายามหาผลประโยชน์ของชาตินะครับเรื่องราวต่างๆนะครับที่ผมปฏิบัติงานนี่คือผมไม่ได้ยุ่งการเมืองนะผมไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองนะใครจะเป็นยังไงก็ตามนะครับแต่นะครับคำพูดบางคำนะครับมันอาจจะสื่อมาถึงคำว่าทหารทหารหมายถึงว่าส่วนรวมนะครับแม้แต่ผมนี่เพื่อนๆทำผิดหนึ่งนะครับทำผิดหนึ่งคนเนี่ย เหมารวมเลยนะ
อืม
ทำโทษด้วยกันนะ คนหนึ่งทำผิดต้องลงโทษถูกลงโทษด้วยกันนะจะบอกให้เขาไม่ได้เจาะจงว่าไอ้คนนี้ทำผิดเอาคนนี้ไป
อืม
ทำโทษนะเวลาฝึกเวลาอะไรนี่คนหนึ่งทำผิดต้องรวบรวมกันนั่นคืออันหนึ่งอันเดียวกัน นะครับ
ต้องรับผิดชอบร่วมกัน
มันก็เหมือนกันนะเหมือนกันกับคนที่โจมตีทหารนะครับว่าทหารมีไว้ทำไมเอาไปทำเป็นกระเป๋าเอาไปทำเป็นเสื้อไปติดนะครับเจาะจงเลยว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับในฐานะผมเป็นทหารนะครับผู้พิทักษ์นะครับแผ่นดินผู้พิทักษ์ความมั่นคงของชาตินะครับ นะผมก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาพูดเล็กๆน้อยๆนะครับก็ไม่ได้ไปว่าใครนะครับ ไม่เคยไปว่าใครนะครับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับบางทีมันก็อาจจะเกินไปนะครับเรื่องราวต่างๆที่เอาไปโพสต์สื่อโซเชียลต่างๆนะครับคำว่าทหารมีไว้ทำไมทหารมีไว้ทำไมนะครับแต่ไม่รู้ว่ามีเหตุผลหรือว่าการกระทำชี้แจงให้มันละเอียดนะครับว่าทหาร มีไว้ทำไมนะครับก็ไปเจาะจงคำว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับนะอันนี้เราก็ไม่เข้าใจว่าเขากำลังสื่อถึงอะไรนะครับตอนนี้ก็มีอยู่เพจหนึ่งหรือว่า ทางโซเชียลผมเห็นมา เพิ่งเห็นนะครับผมเห็นแล้วก็พูดเลย นะครับ นะก็ไปทำเป็นกระเป๋านะครับ ติดไว้เลยนะครับทหารมีไว้ทำไมมันเป็นส่วนรวมนะครับจะบอกให้นะครับทหาร3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ขึ้นชื่อว่าทหารเหมือนกันนะครับและเขามีไว้ทำไมนะครับมีไว้ปกป้องนะครับชาติบ้านเมืองถ้าไม่มีทหารนี่ผมว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้ถูกแบ่งแยกดินแดนไปแล้ว นะครับ ผู้พิทักษ์สิทธิราชตำรวจทหารนะครับอสชรบอะไรต่างๆนะครับชกตต่างๆเขาทำงานเหนื่อยเขาทำงานหนักนะครับทุกคนนะปกป้องนะครับผืนดินอธิปไตยนะครับไม่ให้ใครมาแบ่งแยกนะครับ แม้กระทั่งสูญเสียชีวิตนะครับใน3จังหวัดมีสูญเสียเยอะนะผมเสียเพื่อนไปเยอะเท่าไหร่ นะครับ มีเหตุการณ์อะไรต่างๆนะครับทหารนี่เป็นคนรับก่อนเลยนะครับเป็นคนออกหน้าก่อนเลย นะ เสียเพื่อนไปเยอะนะครับผมเสียเพื่อนไปเยอะฉะนั้นนะครับการที่พูดอะไรให้มันบั่นทอนนะครับของกำลังใจในการปฏิบัตินะครับนะไอคนที่บางทีคนที่ เป็นประชาชนทั่วไปนะครับพูดเราก็ พยายามเข้าใจอยู่แต่ว่าคนที่มีอำนาจนะครับเมื่อคนที่มีอำนาจนะครับในการสื่อทำสื่อโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเมื่อเขาไปพูดแล้วนะครับมันก็จะกระจายข่าวไปในทางที่เสียหายนะครับถ้าคุณบอกว่าทหารมีไว้ทำไมคุณต้องเจาะจงนะครับเจาะจงไปเลยว่าเรื่องนี้ทหาร คนนี้หรือ นะครับหน่วยงานนี้อะไรต่างๆนะครับเจาะจงไปเลยนะครับไม่ใช่คุณมาเขียนขึ้นดื้อๆเลยว่าทหารมีไว้ทำไม นะครับ ในฐานะผมในปกป้องนะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อนผมเสียเพื่อนไปเป็น10แล้วนะ พี่ชายอะไรก็เพิ่งเสียไป นะครับ โดนผู้ก่อความไม่สงบนะไม่ว่าจะเครียดนะครับเรื่องราวต่างๆการมาปกป้องอะไรต่างๆนะครับเรื่องราวเครียดทางปัญหาครอบครัวอะไรต่างๆนะครับ กระทำตัวเองบ้างโดนผู้ก่อความไม่สงบกระทำบ้างนะครับเรื่องราวต่างๆที่สูญเสียไปนะครับนะฉะนั้นนะครับทหารมีไว้ช่วยเหลือประชาชนนะครับมีไว้ช่วยเหลือนะครับประชาชนยามตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนนะครับแล้วก็เวลาประชาชนนะครับได้รับความเดือดร้อนนะครับทางด้านภัยธรรมชาติอะไรต่างๆนะครับน้ำท่วมอะไรต่างๆแล้วก็ไปกันนะครับจะมีนะครับบางเพจบาง กลุ่มนะครับออกมาโจมตีทหารว่าสร้างภาพอะไรต่างๆนะครับฉะนั้นเขาไม่ได้เข้าใจหรอกนะจะบอกให้ นะครับว่าทหารนี่ทำงานเหนื่อยงานหนักแค่ไหนนะครับทำงาน24ชั่วโมง นะครับ ต้องสับเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับต้องคุ้มครองประชาชนเป้าหมายอ่อนแอนะครับคุ้มครองนะครับแผ่นดินปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาแบ่งแยกดินแดนออกไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเมื่อเกิดสภาวะสงครามนะครับตรงนี้ก็เหมือนสภาวะสงครามนะครับ นะ การเจ็บการตายมันก็จะมีการสูญเสียนะครับ แล้วก็สูญเสียไปเยอะด้วยนะ บางคำบางอย่างนะครับนะบางคำบางอย่างก็ ให้เกียรตินะครับให้เกียรติทหารที่เขาปกป้องอธิปไตยปกป้องชาติบ้านเมืองแผ่นดินด้วยนะครับเขาปกป้องไม่ใช่แค่ปกป้องตอนนี้นะครับปกป้องมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะก็มีแต่ทหารออกรบนะครับกับพม่ารามันรบกับ เมื่อก่อนนะครับเปิดศึกใช้มีดใช้ดาบนะครับสู้กันก็มีแต่ทหารขึ้นชื่อว่าทหารหมด นะครับ นะ จะบอกให้ว่าทหารนะครับนะเป็นคนช่างนะครับสร้างชาตินะครับปกป้องชาติปกป้องแผ่นดินนะครับไม่ใช่คนต่างด้าวที่มาปกป้องแผ่นดิน นะครับจงจำเอาไว้นะครับการจะพูดอะไรก็ให้เกียรติทหารหน่อย นะ บางทีมันก็นะเราทำเต็มที่แล้วนะครับเราเสียเพื่อนไปเราเสียน้องไปเพิ่งเสียไปนี่เองนะครับเพิ่งสูญเสียไป นะ
แดน
สูญเสียจากเหตุการณ์ความไม่สงบ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับผลกระทบอยู่กับพี่ๆทหารทุกคนเลยนะครับออกศึกแนวหน้านะครับแนวหน้ากล้าตายนะครับตายก็ช่าง นะนี่คือนะครับอุดมการณ์ของทหารที่มาปฏิบัติงาน นะครับ ผมขึ้นชื่อทหารนะแล้วก็เพื่อนๆใส่ชุดดำเนี่ยขึ้นชื่อทหารนะแต่ทั่วไปนะครับในนามราชการไม่ใช่ นะครับในนามราชการนี่คือไม่ใช่ลูกจ้างชั่วคราวไม่ใช่ลูกจ้างประจำไม่ใช่ข้าราชการนะพวกผมทำงานอยู่ทุกวันนี้นะครับ พวกผมเป็นแค่นะครับอาสาช่วยรบนะครับในนามของทหาร นะอาสาช่วยรบนะครับผมมานี่คืออาสาไม่มีใครอาสามานะครับ ผมอยากจะให้คนที่โจมตีทหารนะครับโจมตีคำว่าทหารมีไว้ทำไมนะ อยากจะให้เขาลองมาจับอาวุธลองดูนะจับอาวุธแล้วก็ปฏิบัติงานในพื้นที่ลองดู นะครับ มันจะเป็นยังไงนะฉะนั้นนะการพูดหรือการนะครับไปทำสติกเกอร์อะไรต่างๆก็ให้เกียรติกันหน่อย นะครับ นะหลายๆครั้งนะนี่เกาะกูดถ้าเกิดว่ารบกันอะไรอีกนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของทหารอีกนะครับทหารก็ต้องออกไปรับหน้าอีกนะครับเปิดศึกทหารก็ต้องไปก่อนนะครับไม่ว่าจะลาดตระเวนตามพื้นที่ควบคุมพื้นที่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือตามตะเข็บชายแดนทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นชายแดนภาคเหนือชายแดนภาคอีสานนะครับตามตะเข็บชายแดนนะครับก็จะมีพี่ๆทหารนะครับปกป้องอธิปไตยนะครับหรือไม่ให้ใครมาละเมิดนะครับความมั่นคงของชาตินั่นเอง นะครับ ประชาชนทั่วไปนะครับได้อยู่ได้ทำงานได้กินได้อะไรได้ใช้อะไรต่างๆอยู่ในบริเวณเขตอาณาเขตของประเทศไทย นะครับ อยู่ได้อยู่อย่างมีความสุขเพราะมีพี่ๆทหารอยู่ตามตะเข็บชายแดน นะครับ นะ เมื่อมีเหตุการณ์อะไรต่างๆนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีการนะครับออกลาดตระเวนนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางค่ำนะครับกลางคืนกลางวันตอนเช้ายันค่ำยันเช้านะครับ24ชั่วโมง นะครับไม่ว่าจะเป็นไปตั้งด่านอะไรต่างๆนะครับไปปะทะกันกับโจรนะครับโจรเข้ามาก่อเหตุอะไรต่างๆเราก็ต้องปกป้องนะครับเอาตัวเรานี่เข้าไปรับนะครับกระสุนแทนพี่น้องประชาชนนะครับนั่นคือหน้าที่ของทหาร นะครับ น้ำท่วมที่ไหนก็เหมือนกันนะครับน้ำท่วมตรงนั้นตรงนี้ไม่ต้องมาโจมตีว่าเอ้ยทหารไม่ได้ทำอะไรช่วยเหลือช้าอะไรต่างๆเขานะครับช่วย แต่เพียงว่าการช่วยนั้นคุณไม่ได้ไปถ่ายในตรงนั้นไงคุณไม่ได้ไปบอกว่าทหารนี่ก็ นะครับคล้ายๆว่า เหมือนช่วยแต่คุณไม่ได้ทำตรงนั้นนะ คุณไม่ได้ไปถ่ายตรงนั้นนะตอนเขาช่วยคุณไม่ได้ถ่าย นะ แล้วทหารทุกคนเนี่ยคือเวลาทำอะไรก็ตามนะครับช่วยเหลือประชาชนเขาไม่ได้ว่าจะมีเวลามาถ่ายขนาดนั้นนะครับเวลาช่วยน้ำท่วมอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวกล้องเปียกนู่นนี่เปียกอะไรต่างๆนะครับก็ไปช่วยเหลือก็เอาสิ่งของนะครับบรรเทาทุกข์ช่วยเหลือประชาชนนะครับ นะแต่โลกโซเชียลมันไม่ได้เข้าใจแบบนั้นนะครับนะมันมีคนมาบิดเบือนเนี่ย นะคนที่เกลียดชังทหารนะครับมันก็มีเยอะนะครับคนรักก็มีเยอะ นะครับ อันนี้เราก็มาพูดถึงนะครับเรื่องราวการทำสติกเกอร์อะไรต่างๆนะครับคำว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับผมก็จะอธิบายให้ฟังเลยว่าทหารมีไว้ทำไม นะครับ นะเราไม่มีทหารนะ3จังหวัดนี่ถูกแบ่งแยกเป็นดินแดนไปแล้วนะจะบอกให้ นะครับคุณอย่าคิดว่านะครับมีทหารแล้วเขาก็ยังไม่มีความพยายามนะเขาพยายามก่อเหตุนะครับก่อเหตุทุกวันนี้คือพยายามก่อเหตุก่อกวนทุกอย่างนะครับทำลาย รายได้ของประเทศ นะครับไม่ว่าจะเกณฑ์วางคาร์บอมนะครับหรือว่า พยายามก่อเหตุของฝ่ายตรงข้ามนะครับเพื่อแสดงศักยภาพนะครับให้พี่น้องประชาชนนะครับให้เห็นให้หวาดกลัวหวาดระแวงนะครับทำลายเศรษฐกิจของชาติอะไรต่างๆมันก็ยังมีความพยายามเพราะว่าเขามีกองกำลัง นะครับเขาก็มีกองกำลังเหมือนกัน นะครับติดอาวุธเหมือนกันลองไม่มีทหารมารับหน้าแทนดูสิ ป่านนี้โดนแบ่งแยกดินแดนไปแล้วนะครับลุกล้ำอธิปไตยเข้ามานะครับ นะ ทุกอย่างนะครับที่ทำมันก็เกี่ยวกับความมั่นคงหมดนะครับฉะนั้นการที่จะว่าให้ก็ให้เกียรติหน่อยนะครับให้เกียรติด้วยนะครับเวลาเห็นและอ่านดูปุ๊บมันเหมือนเจาะจงมาทหารทุกคนเลยเราไม่รู้นะครับผมไม่รู้ว่าความหมายเขาไปเขียนแบบนั้นมันเป็นความหมายยังไงนะครับทหารมีไว้ทำไมนะครับคุณก็ต้องเจาะจงด้วยสิว่าตรงไหนที่คุณเกลียดตรงไหนที่คุณชอบนะครับคุณไม่ชอบหมดเลยใช่ไหมคุณต้องเจาะจงนะครับไม่ใช่คำว่าทหารนะครับทหารหมายถึงศูนย์รวมนะครับเราทำผิดเรารับผิดชอบร่วมกัน นะครับทหารมันเป็นแบบนี้นะครับรักพี่นะครับอยู่เป็นเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับผิดก็ผิดร่วมกันนะครับเหมือนคุณพูดทหารมีไว้ทำไมมันก็รวมกันหมดเลยนะครับทหารในประเทศ นะมันรวมกันหมดเลยนะ ฉะนั้นนะครับนะการที่จะพูดหรือว่าคุณจะไปสื่อถึงอะไรก็ให้มันชัดเจนนะครับไม่ใช่ทหารมีไว้ทำไมขาดเลยจบเลยเราไม่รู้ความหมายด้วยซ้ำว่าเขาหมายถึงอะไร นะครับ อันนี้คือจึงมาอธิบายให้ฟังว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับนี่แค่ทหารพราน นะครับ อันนี้เป็นทหารเสริมนะครับนะทหารพรานเนี่ย
แนวหน้า
มีไว้ปกป้องพี่น้องประชาชนมีไว้นะครับลาดตระเวนคุ้มครองพื้นที่ไม่ให้เกิดเหตุลาดตระเวนกดดันพิสูจน์ทราบทำลายนะครับค้นหาทำลายนะครับฝ่ายตรงข้าม นะตรงนี้มันเป็นพื้นที่สงครามนะครับที่เราปฏิบัติทุกวันนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนตามถนนหนทางอะไรต่างๆเป็นหน้าที่ของพวกผมหมดเลยนะครับ ประชาชนนะได้รับความเดือดร้อนอะไรต่างๆก็เป็นหน้าที่ทหารในพื้นที่ที่เข้าไป นะครับดูแลพี่น้องประชาชนทั้งหมดเลย นะครับ นะ ไม่ว่าจะมีเหตุความรุนแรงอะไรต่างๆก็เป็นหน้าที่ของพวกผมหมดเลยนะครับแล้วคนที่พูดว่าทหารมีไว้ทำไมคุณเคยเข้าไปดูแลในจุดนั้นไหมคุณเคยเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไหมคนที่มาโจมตีทหารว่ามีไว้ทำไม นะ เมื่อก่อนพูดนะเราก็รู้อยู่นะการหาเสียงอะไร ต่างๆเมื่อก่อนเนี่ยพูดไว้เราก็พยายามเข้าใจนะพยายามเข้าใจนะว่าคุณสื่อถึงอะไรนะครับคุณสื่อถึงผู้ที่มีอำนาจนะครับอำนาจในหน่วยงานอะไรต่างๆคุณสื่อถึงตัวนั้นเราก็เข้าใจ นะครับแต่มายุคปัจจุบันนี้คือคุณเขียนขึ้นมาดื้อๆเลยว่าทหารมีไว้ทำไมคุณเขียนขึ้นมาโดยไม่มีความไม่มีการแปลสื่อสารนะครับให้มันถูกต้องให้มันเข้าใจนะครับคุณไม่ได้แปลในทางที่ว่าทหารมีไว้ทำไมตรงนี้มีไว้ทำไมนะครับคุณเจาะจงมาเลยว่าทหาร นะครับมันก็หมายส่วนรวมนะครับมีไว้ทำไมเรามีไว้ทำไมแล้วผมมีไว้ทำไมนะครับเพื่อนๆผมมีไว้ทำไมนะครับปฏิบัติงานทุกวันนี้เรา แค่ครับว่ามีไว้ทำไมเราอยากจะสื่อสารไปว่าเรามีไว้ทำไมนะครับ นะ ทุกครั้งนะครับนะถ้าคนพูดว่าทหารมีไว้ทำไมหรือคนที่สื่อออกทางโซเชียลว่าทหารมีไว้ทำไมผมอยากจะให้ดูการปฏิบัติงานอะไรต่างๆนะครับ อยู่ในป่าอยู่ในภูเขาขึ้นด่านนะครับไม่ได้พักผ่อนตลอด24ชั่วโมง นะครับ นะแล้วก็มีการเวลาสูญเสียก็สูญเสียนะครับ นะมีการบาดเจ็บล้มตายนะครับก็มีพี่ทหารนี่แหละโจรมันไม่ไปทำหรอกนะครับคนที่มาพูดหรือว่า คนที่อยู่ในเมืองมันไม่ได้ไปทำในจุดนั้นนะครับเป้าหมายที่ชัดเจนของโจรคือ เจ้าหน้าที่ นะครับเจ้าหน้าที่ทหารนี่แหละนะครับอยู่ที่โล่งแจ้งนะครับใส่เสื้อเกราะหมวกเหล็กอะไรเดินลาดตระเวนนี่ก็คือเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน นะครับ นะก็มีแต่ทหารนี่แหละที่ไปรับก่อนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงลาดตระเวนตามป่าภูเขานะครับตามภูมิประเทศตามขอบตะเข็บชายแดนนะครับก็มีแต่พี่ทหารนะครับฉะนั้นนะครับผมจึงอยากจะอธิบายให้เข้าใจว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับนะทหารมีไว้นี่แค่คร่าวๆนะครับนะคร่าวๆนะแต่อย่างอื่นผมก็ไม่ขอพูดถึงนะครับไม่ขอเจาะจงไป ทางใดทางหนึ่งนะครับคือผมอยากจะสื่อสารไปให้คนที่ทำสติกเกอร์ขึ้นมาหรือว่าทำกระเป๋าขึ้นมาเขียนคำว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับผมก็ยัง พยายามนะครับพยายามอธิบายนะครับให้เข้าใจว่านะครับทหารมีไว้ทำไมนะครับการปฏิบัติงานในพื้นที่นะครับคุณหมายถึงอะไรคุณสื่อถึงอะไรผมก็ไม่รู้นะครับหรือว่าคุณจะเกลียดอะไรทหารนะครับก็เป็นลูกหลานของคุณหมดแหละนะครับหรือว่าคุณไม่ใช่คนไทยเท่านั้นนะครับคุณถึงจะคิดว่าทหารนะครับไม่ได้มีความหมายนะครับไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับอยู่ในพื้นที่นะครับอยู่ในประเทศนะประเทศไทยไม่มีประโยชน์ก็คือคุณนะครับนะต่อให้คุณ มีทางด้าน ชื่ออะไรต่างๆนะครับทางด้านกฎหมายอยู่ในราชอาณาจักรไทยถูกต้องนะครับก็จริงแต่ใจคุณไม่ได้เป็นคนไทยนะครับใจคุณไม่ได้เป็นคนไทยนะถ้าเกิดว่าคุณมาสื่อถึงว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับ นะฉะนั้นนะครับเมื่อสภาวะนะครับสังคมนะครับบ้านเมืองพี่น้องประชาชนนะครับทั่วประเทศอยู่ดีมีสุขนะครับไม่มีเหตุไม่มีอะไรนะครับมันก็เป็นการที่แบบเงียบสงบนะครับนั่นก็คือทหารก็ต้องอยู่นะครับแล้วก็ชะลอในการปฏิบัตินะครับในตอนนั้นมันก็ดีไหมล่ะนะครับไม่มีเหตุไม่มีใครมาลุกลามประเทศไม่เกิดสภาวะสงครามมันดีไหมล่ะ นะครับแต่เมื่อไหร่ที่เกิดสภาวะสงครามนะครับสภาวะสงครามคนนั้นนะครับฝั่งนู้นฝั่งนี้นะครับมาละเมิดอธิปไตยนะครับลุกลานนะครับต้องการแบ่งแยกดินแดนแบบนี้นะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือนะครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่คอยที่จะเข้ามานะครับนะเอาผลประโยชน์นะครับของชาตินะครับไปเป็นของเขามันก็ต้องนะครับขึ้นอยู่ที่ว่านะครับทหารนะครับจะได้ออกไปนะครับในการ รูปแบบใดนะครับถ้าเกิดว่าสภาวะสงครามเกิดขึ้นนะก็คือพวกผมอยู่แล้วนะครับขึ้นชื่อว่าทหารอยู่แล้วนะครับคนที่พูดว่าทหารมีไว้ทำไมจ้างให้เขามาไป นะครับแม้แต่3จังหวัดนี้เขายังไม่รู้เรื่องเลยว่า3จังหวัดมันเป็นยังไง นะครับ นะจะบอกให้3จังหวัดนี่การเรียกร้องนะครับสิทธิอะไรต่างๆนั้นมันสุดยอดเลยนะครับนะบางทีมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเราไม่อยากจะพูดนะครับ นะเราก็ได้แค่ทำงานไปนี่แหละนะครับบางทีเราเห็นแล้วก็นะไปยิงโจรตายนี่พวก นะไปยิงโจรตายในหมู่บ้านไปปิดล้อมไปยิงโจรตายแบบนี้ นะออกมาแห่กันเต็มท้องถนนนะครับ คุณไม่รู้จริงคุณอย่าไปพูดว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับทหารมีไว้นะครับปกป้องพี่น้องประชาชนแค่นั้นนะครับมันก็ นะครับเป็นการสื่อถึงแนวทางที่ถูกต้อง นะครับ นะฉะนั้นนะครับนะบางทีการปกป้องนี่คือบางทีไปเห็นข้อความอะไรต่างๆมันก็เป็น คล้ายๆว่า เหมือนเขาไม่ชัดเจนนะครับในคำพูดไม่ชัดเจนเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาสื่อถึงอะไรทหารหน่วยไหนตรงไหนยังไงนะครับไม่ได้พูดหมายถึงว่าตรงนั้นตรงนี้ นะครับอันนี้พูดขึ้นมาดื้อๆทำสติ๊กเกอร์ขึ้นมาดื้อๆทหารมีไว้ทำไมเอ้า แล้วพวกผมทำงานอยู่ทุกวันนี้ผมมีไว้ทำไม นะครับคนที่พูดแบบนั้นแสดงว่าคุณไม่ใช่คนไทย นะครับคุณไม่ได้รักประเทศไทย นะคุณไม่ได้พร้อมที่จะปกป้องนะครับแผ่นดินอะไรต่างๆให้พี่น้องลูกหลานนะครับคนไทยนะครับคนมาพูดแบบนั้นคือคุณ คล้ายๆว่าคุณอคตินะครับอคติกับการปฏิบัติหน้าที่อคติกับทหารทุกคน
นี่ครับทหาร อืม
นะครับ นะฉะนั้นคุณไม่ชอบใครก็ตามนะครับมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับแต่อย่าเหมารวมนะครับคำว่าทหารมีไว้ทำไมหมายถึงว่าคุณเขียนรวม นะครับคุณเหมารวมเลยนะจะบอกให้ นะครับ นะฉะนั้นนะครับนะก็ลองไปคิดดูนะครับลองไปคิดดูการที่ทำสติ๊กเกอร์หรือว่าทำกระเป๋าอะไรขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะครับนะมันถูกต้องหรือไม่นะครับพยายามนะครับอธิบายให้พี่น้องประชาชนเข้าใจสินะครับว่าทหารตรงนี้มีไว้ทำไมนะครับทหารคนนี้มีไว้ทำไมนะครับพยายามอธิบายให้เขาเข้าใจนะครับพยายามอธิบายให้เขานะครับไม่สับสนนะครับไม่ใช่คุณเขียนขึ้นมาดื้อๆเลยทหารมีไว้ทำไมทำเป็นกระเป๋าทำเป็นเสื้อผ้าทำเป็นสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆไปเดินในที่สาธารณะให้เขามองแล้วเขาดู นะครับ นะทั้งที่ทหารปฏิบัติงานก็นะครับ24 ชั่วโมงเหนื่อยแทบตายนะครับก็ไม่ได้ร้องขอร้องเรียกอะไร นะ ฉะนั้นนะครับนะก็ ฝากนะครับฝากให้ไปคิดทบทวนใหม่นะครับที่มาว่ามาโจมตีอะไรต่างๆนะครับถ้าไม่มีพวกผมนะครับทหารปฏิบัติงาน3จังหวัดนี่คือ3จังหวัดนี้เป็นของ กลุ่มก่อความไม่สงบหมดเลยกลุ่มแบ่งแยกดินแดนหมดเลยนะครับแล้วก็ตะเข็บชายแดนถ้าไม่มีทหารนะครับ ต่างด้าวต่างชาตินี่เข้ามานะครับนะแล้วก็ลุกรานอธิปไตยความมั่นคงของชาติหมดเลยนะครับ นะ มีไว้หลายหน้าที่นะครับหลายหน้าที่นะครับหลายหน้าที่ผมจะบอกให้นะครับ นะคุณต้องการถามนะครับหรือว่าคุณต้องการสอบถามว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับวันนี้ก็มาอธิบายมาบอกนะครับว่าทหารมีหลายหน้าที่มีไว้ให้ทำหลายหน้าที่นะครับ นะตั้งแต่นะครับปกป้องอธิปไตยนะครับปกป้องแผ่นดินปกป้องความมั่นคงนะครับแล้วก็ปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับทุกคนนะครับ ทุกคนนะไม่ว่าใครจะเกลียดทหารอะไรก็ได้แต่ผมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนทหารทุกๆหน่วยงานเขาก็ต้องปกป้องคุณหมด นะครับ นะแล้วก็งานหลักงานเสริมอะไรต่างๆในพื้นที่อะไรต่างๆก็ไปแยกเอาอีกนะครับ นั่นคือเหตุผลนะครับที่คุณต้องเข้าใจแล้วก็รับทราบนะครับนั่นคือสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับอาจจะเป็นคำถามของคุณนะครับแล้วผมก็มาตอบให้ฟังให้ดูว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับผมก็ตอบไปคร่าวๆแค่นิดเดียวเองนะครับมีไว้ปกป้องพี่น้องประชาชนปกป้องอธิปไตยนะครับความมั่นคงแล้วก็ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองนะครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับสิ่งสำคัญเลยคือประชาชนที่เราต้องปกป้อง นะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมพยายามตอบแล้วก็สื่อสารไปนะครับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับนะเห็นทำกระเป๋ากันทำสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆนะครับ นะ โอเคนะครับนะเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาเล่ามา พูดให้ฟังนะครับเรื่องราวต่างๆกันนะครับเป็นคำถามแล้วกันนะครับว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับผมก็อธิบายไปเล็กๆน้อยๆนะครับทหารมีไว้นะครับอย่างที่บอกนะครับ โอเคนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับโอเคขอปฏิบัติงานก่อนรถมาแล้วนะครับสวัสดีครับ นะครับก็ให้เข้าใจนะครับทหารมีหลายหน้าที่นะครับการปฏิบัติงานนะนี่เห็นไหม10 โมงจะ11 โมงแล้วยังไม่ได้ กินข้าวเช้าเลยนะครับ เห็นไหม ไม่เหมือนคนที่ว่าทหารนะครับนะตื่นมาคุณก็กินนั่นกินนี่ได้ นะครับแต่พวกผมไม่ได้นะ ก็ต้องรอให้ถึง การปฏิบัติภารกิจเสร็จนะครับถึงจะได้รับประทานนะครับ โอเคนะครับก็ อธิบาย นะครับให้คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ถามว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับผมก็อธิบายให้เข้าใจนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็ทหารมีไว้ ปกป้องนะครับอธิปไตยนะครับชาติบ้านเมืองหรือปกป้องเป้าหมายอ่อนแอประชาชนนะครับในพื้นที่นะครับแล้วก็มีอีกหลายงานนะครับที่ทหารรับผิดชอบนะครับโอเคนะครับไป